คอร์สแนะนำการใช้งาน OneDrive EP นี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน Microsoft 365 นะผมหรือว่าตัว OneDrive ที่อยู่ใน Microsoft 365 เนี่ยใช้งานบนระบบปฏิบัติการ Android ที่อยู่บนมือถือแล้วก็ Tablet นะผมเดี๋ยวไปดูในคลิปกันครับว่าการใช้งานบน OS ของ Android เนี่ยจะมีวิธีการใช้งานง่ายยากมากน้อยแค่ไหนนะครับผมบอกเลยคล้ายๆกับ iPad กับ iPhone นั่นแหละง่ายเหมือนกันนะผมไปชมในคลิปพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมช่องนี้นำ Trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้านไอทีต่างๆหรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้กันดีกว่าคลิปวันนี้ก็จะเป็นคอร์สการใช้งานตัว OneDrive ใน Microsoft 365 นะครับผมหลังจาก part ที่แล้วหรือว่า EP ที่แล้วเนี่ยเราทำในส่วนของ iPad ไปที่เรียบร้อยแล้วนะวันนี้เราก็จะมาอยู่ในส่วนของตัวที่เป็น Tablet หรือว่ามือถือที่เป็น Android นะผมอันนี้ผมจะรวบรวมไว้เป็นอันเดียวกันเลยเนาะเพราะว่าตัว Tablet กับตัวมือถือ Android เนี่ยมันคืออันเดียวกันเนาะมันต่างแค่หน้าจอเฉยๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะผมอันดับแรกครับผมอันดับแรกก่อนที่เราจะใช้งาน Microsoft 365 นะผมในตัว Tablet หรือว่ามือถือที่เป็น Android เนาะเราต้องไปโหลดแอปมาก่อนเนาะในที่นี้ผมโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ผมจัดหมวดหมู่แคตตาล็อกไว้เรียบร้อยแล้วว่านี่คือ Microsoft 365 ก็จะมี Word Excel PowerPoint แล้วก็ OneDrive นะผมแนะนำให้โหลด 3 ตัวนี้นะไอ้ Word Excel PowerPoint OneDrive หรือว่าจะโหลดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ 3 ตัวเนี้ยนะครับผมสมมติใช้แค่ Excel ก็โหลดแค่ Excel มาแต่ว่าอันเนี้ยต้องมาด้วยนะผม OneDrive เนี่ยต้องโหลดติดมาด้วยเลยนะผมห้ามลืมไปเด็ดขาดนะผมแล้วก็ถ้าใครไม่รู้ว่าโหลดได้ตรงไหนนะผมให้เข้าไปโหลดที่ Play Store นะผม Play Store อยู่ตรงนี้นะผมนี่ Play Store กดเข้าไปนะผมก็พิมพ์นะผมพิมพ์สมมติ Excel Word ก็ได้ Word นี่ครับผมพิมพ์ Word ตามนี้ก็จะขึ้นเป็นตัว Microsoft Word Editor ขึ้นมาแบบนี้นะผมนี่ก็จะมีย่อยๆขึ้นมาด้วยเนี่ยมี OneDrive มี PowerPoint ให้ดาวน์โหลด สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลย ในที่นี้ผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะมาลองสร้างไฟล์ที่ตัว OneDrive ของผมดูนะผมจะคลิกขวานะแล้วก็ลองสร้างเป็น โฟลเดอร์ขึ้นมาโฟลเดอร์หนึ่งชื่อว่า Android แล้วกัน EROIND แล้วกันนะไม่รู้เขียนถูกหรือเปล่านะเอาแบบนี้ไปก่อนนะผมAndroid แล้วก็ กดเข้าไปข้างในปุ๊บอันนี้เป็นการสร้างไฟล์ใน OneDrive เนาะถ้าใครยังไม่เข้าใจเนี่ยลองย้อนกลับไปดูตั้งแต่ EP แรกได้เนาะก็จะเข้าใจมากขึ้นนะผม พอสร้างโฟลเดอร์เรียบร้อยแล้วปุ๊บก็กดเข้าไปครับผมคลิกขวาแล้วก็สร้างไฟล์ Excel หรือว่าใครอยาก Copy มาวางก็ได้นะอันนี้ผมจะสร้างไฟล์ Excel เนาะชื่อว่า job 1นะ job 1อีกแล้วนะผม job 1แล้วก็ เป็นไฟล์ Excel เนาะ job 1กดเข้าไปนะผมแล้วก็สร้างตารางมาสักอันหนึ่ง insert table นะผม ตึงโอเคแล้วก็ เลข1เลข2เหมือนเดิมเหมือนกับ iPad เลยนะผม เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะผมแล้วก็เซฟไอซึ่งมันเซฟอัตโนมัติอยู่แล้วนะถ้าเป็น Microsoft 365 นะผม แล้วก็ถ้าสร้างไฟล์บน OneDrive เนี่ยมันจะเซฟอัตโนมัติอยู่แล้วนะผมโอเคเราปิดไปนะผมเราปิดไปแล้วอันนี้จะลอง test ให้ดูนะโอเคไฟล์ sync เรียบร้อยเป็นสีเขียวเรียบร้อยนะผมทีนี้เราไปที่มือถือกันบ้างนะผม ให้เราเปิดที่ตัว OneDrive นะผม OneDrive คือตัวนี้นะผม OneDrive คือตัวนี้กดขึ้นมาปุ๊บนะครับผมสังเกตว่า OneDrive ที่คอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยล็อกอินด้วย Email อะไรนะผมให้เข้าไปดูที่ตรงนี้นะผมรูปก้อนเมฆที่เป็นสีเทานี่ครับผมกดเข้าไปแล้วก็จะขึ้น ว่าล็อกอินด้วยวิษณุ8123 ใช่ไหมล่ะโอเคผมเข้ามาดูที่ OneDrive ที่ผมเปิดเมื่อกี้นะผมแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ ลงชื่อเข้าใช้ด้วยอะไร ก็วิษณุ8123เลยผมนี่ตามนี้นะผมแล้วกด ลูกศรชี้ไปด้านขวาตามนี้ครับผมเดี๋ยวเขาจะให้ใส่รหัสผ่านเนาะ ก็ใส่รหัสผ่าน Email ของเรานั่นแหละนะครับผม อันนี้ของผมมันจำไว้อยู่แล้วมันก็เลยไม่ให้ใส่รหัสผ่านนะผมแต่ถ้าใครไม่เคยล็อกอินใช้งานเลยเนี่ยมันก็จะให้ใส่รหัสผ่านนะผมอันนี้ผมเคยล็อกอินไปแล้วครั้งหนึ่งนะผมแล้วล็อกเอาออกเพื่อที่จะมา test ให้ทุกคนดูนะครับผมอันนี้คือหน้าตาของ OneDrive นะผมหน้าตาของ OneDrive เป็นแบบนี้ มีหน้าแรก ภายหลังโอเคมีหน้าแรกมีไฟล์อันนี้ก็จะโชว์ไฟล์ที่ใช้งานล่าสุดนะครับผม มีไฟล์มีรายการที่แชร์มีภาพถ่ายแล้วก็มีของฉันผมสามารถดู Account ตรงนี้ได้ว่าตรงหรือเปล่ามุมซ้ายด้านบน กดเข้าไปนะครับผมจะเห็นว่าเป็น Email นี้ถูกต้องเนาะเราสามารถสร้างไฟล์จากตรงนี้ได้เลยนะครับผมกดบวกก็จะมีไฟล์ให้เลือกว่าต้องการอัพรูปต้องการอัปโหลดโฟลเดอร์หรืออัปโหลดเอกสารหรือต้องการถ่ายรูปหรือต้องการสแกนหรือต้องการสร้าง spreadsheet นะครับผมสามารถทำผ่านหน้านี้ได้เลยในที่นี้ถ้าผมแนะนำนะผมแนะนำให้สร้างไฟล์เนี่ยต่างๆหรือว่าสร้างโฟลเดอร์เนี่ยจากอันนี้นะผมให้เข้ามาที่ไฟล์ก่อนนะผมให้เข้ามาที่ไฟล์ก่อนตรงนี้ไฟล์ตรงนี้นะผมไฟล์ตรงนี้เราจะเห็นนะผมโฟลเดอร์ต่างๆที่อยู่ใน OneDrive ของเรานะผมสังเกตเห็นอะไรไหมสังเกตเห็นโฟลเดอร์ที่เราสร้างจากในคอมเมื่อกี้ไหมผมมันจะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Android ที่เราสร้างจากในคอมเมื่อกี้ซึ่งเป็นโฟลเดอร์นี้นะผม ในนี้ก็จะมีไฟล์ใช่ไหมผมจะลองคลิกเข้าไปดูว่าจะมีไฟล์หรือเปล่าคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับผมคลิกเข้าไปแล้วปุ๊บสังเกตว่าจะเห็นไฟล์อยู่ในนี้นะผมชื่อ job 1สมมติผมอยากสร้างไฟล์จากบน Tablet กดบวกไปแล้วก็สร้างเอกสารที่เป็น Word ตั้งชื่อว่าเป็น job 2 กดตกลงนะครับผมซึ่งกำลังสร้างเอกสารนะครับผมมันก็จะเด้งพาไปที่ตัวโปรแกรม Word นะครับผม Word ที่เราโหลดมาเมื่อกี้ 3 ตัวเลือกเมื่อกี้ 3 แอปเมื่อกี้ก็เป็น Word Excel PowerPoint เนาะที่เรา Word มันจะเด้งไปที่ Word เลยก็คือตั้งชื่อไฟล์ปุ๊บมันจะเด้งไปเปิด Word ที่เป็นหน้าเปล่าๆขึ้นมานะผมจะลองใส่ข้อมูลแล้วก็ลองปิดไปแล้วก็ไปดูในคอมว่าในคอมเนี่ยมันจะอัปเดตตามหรือเปล่านะครับผมอันนี้ถ้าเข้าครั้งแรกเนี่ยมันจะไอ้นี่เนาะมันจะช้านิดนึงนะผม สังเกตว่า Word ของผมเนี่ยตัวเนี้ยตัว Word เนี่ยครับผม Excel Word PowerPoint เนี่ยยังไม่ได้ล็อกอินใช้งานเนาะคือทุกคนต้องเมลของทุกคนต้องมีสิทธิ์ใช้งาน Microsoft 365 ก่อนนะผมถึงจะสามารถใช้งานพวกแอปพลิเคชันตรงนี้ได้นะผมต้องมีสิทธิ์นะเอาเมลเปล่าๆไปล็อกอินเนี่ยไม่ได้แน่นอนนะผมต้องไปซื้อสิทธิ์ Microsoft 365 เนาะใครที่ยังไม่ซื้อก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่กลุ่มที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เนาะอันนี้ผมก็เข้าไปใน Word เมื่อกี้ที่ผมเปิดค้างไว้นะผมแล้วก็ใส่ Email ไปนะผมวิษณุ8123 กดถัดไปปุ๊บนะครับผมมันให้ใส่รหัสผ่านแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปนะครับผมมันก็จะเปิด job 2 ขึ้นมาอันนี้เป็นการสร้างไฟล์จากตัวมือถือนะผมนี่เป็นหน้าไฟล์เปล่าๆเลยนะผมแนะนำนะถ้าจะสร้างไฟล์หรือสร้างโฟลเดอร์เนี่ยให้แบบสมมติสร้างไฟล์แล้วกันนะให้สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อนแล้วค่อยเข้าไปสร้างในโฟลเดอร์ที่เราสร้างอีกทีหนึ่งนะผมอย่าสร้างข้างนอกนะเดี๋ยวมันจะงงนะผมสมมติผมต้องการพิมพ์ TI team แล้วกันนะพิมพ์เสร็จแล้วปุ๊บกดติ๊กถูกตรงมุมซ้ายตรงนี้ก็คือทำเสร็จแล้วกดติ๊กถูกไปนะผมมันจะ save auto อยู่แล้วแล้วกดกลับไปครับผมก็คือปิด job ไปเลย ปิด Word ไปเลยนะผมผมปิด Word ไปก่อนนะปุ๊บเข้าไปดูใน OneDrive นะผม เข้าไปดูใน OneDrive สังเกตว่าจะมีทั้ง Job 1 แล้วก็ Job 2นะครับผมในโฟลเดอร์ของ Android ตรงนี้นะผมโฟลเดอร์ Android ตรงนี้กดเข้าไป ปึ้งก็จะมี Job 1 Job 2 เดี๋ยวเราไปดูในคอมบ้างว่าคอมจะขึ้น Job 1 กับ Job 2 หรือเปล่า โอเคคอมขึ้นแล้วเห็นไหม Job 2 โผล่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะผมคือมันจะ sync กันแบบ auto แบบ real time เลยนะผม ผมจะลองเข้าไปใน Job 2นะผมว่าจะเห็นข้อความที่ผมสร้างขึ้นไว้เมื่อกี้ไหมก็คือ TI-TEAM นะผมเห็นเรียบร้อยแล้วเห็นไหมข้อความที่เขียนจากมือถือนะโอเคผมปิดไป ทีนี้เราจะไปเปิดไฟล์ job 1นะผมที่เราสร้างในคอมเนาะ job 1เนี่ยว่าเราจะเห็นเป็นตารางหรือเปล่าผมกดเปิดเข้าไปมันก็จะเด้งไปที่ Excel นะผมซึ่งถ้าล็อกอิน Excel หรือว่า Word หรือ PowerPoint เนี่ยค้างไว้แล้วปุ๊บเนี่ยนะครับผมมันก็จะ sync ไปทุกแอปเลยเนาะถ้ามันขึ้นมาแบบนี้ให้กดเปิดตรงนี้ครับผมนี่เปิดตรงนี้มันก็จะเด้งไปที่ตัวแอป Excel นะผม ซึ่งมันจะแก้ไขงานได้ง่ายมากขึ้นนะกำลังเปิด job 1เห็นไหมมันกำลังดาวน์โหลดไฟล์จาก OneDrive มาเปิดนะผมเราจะเห็นเป็นตารางนะผมที่เราสร้างจากคอมเมื่อกี้ ซึ่งมันจะ sync กันโอเค อันนี้มันให้ผมล็อกอินผมล็อกอินให้เขาก่อนนะวิษณุ8123มากดไปกดใช่ไป กดถัดไปนะผม บางคนอาจจะไม่ขึ้นให้ล็อกอินเนาะก็คือมันลิงก์กันหมดเลยนะผมมันลิงก์กันหมดเลยทั้ง 3 แอปเปิด Excel PowerPoint นะผม OneDrive ด้วยนะตารางขึ้นมาแล้วเมื่อกี้นะผมตารางขึ้นมาแล้วเป็นที่เราเรียงกันเมื่อกี้นะผมทีนี้ผมจะลองเปิดไฟล์พร้อมกันนะผมทั้งใน iPad แล้วก็ทั้งใน มือถือที่เป็น Android แล้วก็ไฟล์ที่อยู่บนคอมนะผม ผมจะลองเปิดดูนะผม ผมไปเปิด Android ลองเปิดนี่ดูปุ๊บนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะขึ้นยังไงนะผมเปิดมาเรียบร้อยนะผมเปิดมาเรียบร้อยผมโยกเข้าไปด้านข้างนะผม แล้วก็โยกอันนี้เข้ามาด้านข้างนะผมในคอมผมคลิกเซลล์นี้เซลล์2เห็นไหมในมือถือทุกคนจะเห็นไหมว่ามันจะขึ้นเลยว่ามีคนที่คลิกเซลล์นี้อยู่สมมติผมพิมพ์อันนี้เป็นคอมพิวเตอร์เนาะก็พิมพ์คอมพิวเตอร์ไปใน Android ก็จะขึ้นนะถ้าเรากด พิมพ์ไปแล้วเนี่ยใน Android ขึ้นเลยนะครับผมนี่ตรงนี้คอมพิวเตอร์ที่ผมพิมพ์เมื่อกี้นะผมขึ้นเลยคอมพิวเตอร์ตรงนี้ทีนี้ ผมจะลอง พิมพ์จากในมือถือนะผมว่ามันจะขึ้นตรงไหนนะผมลองพิมพ์ตรงนี้แล้วกันนะพิมพ์ตรงนี้นะผมเห็นไหมในคอมก็จะขึ้นนะว่าผมกำลังคลิกที่เซลล์ไหนอยู่นะผมผมก็จะพิมพ์มือถือปึ้มพิมพ์เสร็จกดติ๊กถูกปึ๊บนะครับผมอันนี้ก็ในคอมเนี่ยโชว์ real time เลยเนาะ ว่ามีคนพิมพ์อันนี้อยู่เห็นด้วยว่าใครเป็นคนพิมพ์นะผมชื่อวิษณุศรีลาบัวเห็นได้เลยนะครับผมว่าใครเป็นคนพิมพ์ ในส่วนในมือถือก็จะเห็นเหมือนกันว่าใครเป็นคนคลิกอยู่ตรงนี้เห็นไหมวิษณุศรีลาบัวขึ้นแบบ real time save แบบ auto save แบบอัตโนมัติเลยนี่คือจุดเด่นของ Microsoft 365 นะใครที่ใช้งานบนคอมหรือว่า MacBook อย่างเงี้ยนะครับผมสามารถเอาวิธีนี้ไปใช้งานแบบทำแบบ real time ได้เลยหรือแม้กระทั่งแชร์ไปให้คนอื่นทำเนี่ยก็จะเห็นเหมือนกันว่าใครเข้ามาแก้ไขไฟล์งานของเราก็จะเห็นเป็นชื่อของเขาเลยนะผม ชื่อตาม Email เขาเลยเนาะอันนี้ในกรณีที่แชร์ไปหาคนอื่นนะครับผมนี่คือข้อดีของ Microsoft 365 เนาะย้ำนะผมว่าโปรแกรมที่อยู่บนคอมเนี่ยต้องเป็น Microsoft 365 เท่านั้นนะครับผมถึงจะสามารถ save auto หรือว่าเห็นลิงก์ไฟล์แบบนี้ได้นะผมนี่มีไฟล์แล้วก็ใครรู้ว่าเป็น 365 ไหมกดไปที่ไฟล์แล้วก็ไปที่ Account นะผมจะเห็นว่า อันเนี้ยจะโชว์เป็น Microsoft 365 นี่คือโปรแกรมล่าสุดนะครับผมโปรแกรม Office ล่าสุดที่ Microsoft ปล่อยมานะครับผมแล้วก็มีการอัปเดตตลอดอายุการใช้งานนะครับผมหลักๆก็จะประมาณนี้นะผมในส่วนของใช้งานบนมือถือนะผมทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามือถือมันดูอะไรได้บ้างนะสมมติผมปิดหน้านี้ไปก่อน ทุกคนไม่จำเป็นต้องเข้าไปเปิดไฟล์ที่ OneDrive อย่างเดียวก็ได้นะ สามารถเปิดไฟล์จากตัวหน้า Excel ได้เลยนะผมหรือว่าหน้า Word ได้เลย ถ้ารู้ว่าไฟล์ที่เราจะทำงานเนี่ยคือใช้งานด้วยโปรแกรมอะไรนะผมสมมติผมรู้ว่าไฟล์ผมที่ผมจะใช้งานเนี่ยคือโปรแกรม Excel ผมกดไปที่ Excel นะผมปึ้งเปิด Excel ขึ้นมานะผมแล้วก็สามารถมาที่เมนูเปิดตรงนี้ได้นะเนี่ยเปิดนะผมมันก็จะให้เราลิงก์ไปที่ OneDrive ของเราก็คือ OneDrive ตรงนี้นี่อันนี้อันนี้นี่ กดเข้าไปเลยนะผมมันก็จะโชว์เป็นโฟลเดอร์ต่างๆนะผมที่เรา สร้างไว้นะผมกดเข้าไปใน Android ก็จะเห็นไฟล์นะผมไฟล์ที่เราสร้างไว้มีทั้ง job 1 แล้วก็ job 2นะผมในส่วนของถ้าเปิดจาก Excel เนาะเนี่ย มันจะเขาเรียกอะไรมันจะฟิลเตอร์เลยว่ามีไฟล์ไหนบ้างที่เป็น Excel ในนี้ก็จะสามารถเปิดได้เลยนะผมหรือจะเปิดจากล่าสุดก็ได้นะผมนี่ล่าสุดตรงนี้ มันก็จะโชว์งานที่เราเปิดล่าสุดนะครับตามนี้สามารถกดเปิดจากตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดแก้ไขตรงนี้ได้เลย แล้วก็มันก็จะเซฟอัตโนมัตินะครับผมนี่ตามนี้เลยใช้งานค่อนข้างสะดวกครับผมเวลาออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยสามารถแก้ไขงานผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับผมในส่วนของ OneDrive นะผมเข้าไปใน OneDrive เรามาดูกันว่า Account ของเราเนี่ยถ้าเกิดว่า OneDrive ของเรามีหลาย Account นะครับผมสามารถเพิ่ม Account เข้าไปได้ อันนี้ในกรณีที่ Account ที่เป็นของ plan ขององค์กรเนาะมันจะเพิ่มได้หลาย Account แต่ถ้าเป็น plan ของ Home Use ปกติเนี่ยจะไม่สามารถเพิ่มได้มากกว่า1 Account นะครับผมสมมติถ้าอยากรู้ว่า OneDrive ของเราเนี่ยถูกใช้งานไปเท่าไหร่แล้ว ให้กดมาที่ชั้นนะผมชั้น มันจะโชว์ว่า จาก1เทราไบต์ใช้ไปแค่1จิกะไบต์แค่นั้นเองนะผมตามนี้เลยนะหรือถ้าเผลอลบไฟล์ก็สามารถกดเข้าไปในถังรีไซเคิลได้เลย ก็จะมีไฟล์งานที่ถูกลบ แล้วก็สามารถกู้คืนได้ภายใน 60 วันนะผมหรือว่า 30 วันนะผมจำไม่ได้เหมือนกันคอนเซปต์หลักๆ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับการใช้งานบน Android หรือว่า Tablet ที่เป็น ระบบปฏิบัติการ Android นะผมโอเคประมาณนี้นะครับผมตกหล่นอะไรก็ขออภัยด้วยนะผมก็สามารถทักมาถามเพิ่มเติมได้ว่าถ้าอยากรู้อะไรนะผมโอเคผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนี้ก็สามารถคอมเมนต์วิธีด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ